รถอะ จอดไว้เสร็จแล้วก็เดินใช่ป่ะพอกลับมาสตาร์ทรถไอ้ที่ปัดน้ำฝนมันปัดอยู่นั่นน่ะปัดอยู่นั่นจนจนต้องปิดอัตโนมัติอะ
หมอกจัด
ถ้าไม่ปิดมันก็ปัดอยู่นั่นแหละ
ดูดีสวยไหมสวยเนาะ
อ่าฮะ
ตกหาดขุนหา ที่จังหวัดตาก
เอาอ่ะ ไม่ได้
บนผืนแผ่นดินจังหวัดตาก อันเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์และความกล้าหาญ อันมีผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เปลี่ยนห้วงเวลาแห่งความสูญเสีย ให้กลับคืนสู่ความและด้านการทหาร อันเป็นรากฐานแห่งความมั่นคงของแผ่นดิน
ตาก เห็นว่าคงสู้พม่าไม่ได้
ครับผมขบวนของนักเรียนและคณะคุณครูโรงเรียนผดุงปัญญาผ่านสายตาของท่านชาวเมืองตากนะครับนักท่องเที่ยวชาวตากขอเสียงตบมือให้กับนักเรียนด้วยนะครับ
แห่ขบวนยาว